ความยากในชีวิต ก็เพราะยากตั้งแต่ที่ใจของเราเองแล้ว คิดว่ายากจึงยากที่จะลงมือทำในสิ่งที่คิด และสิ่งอื่นๆก็ยากตามหมด แต่ถ้าสิ่งไหนที่เราคิดว่าง่าย เราก็อยากลองทำดู แม้จะไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ คิดว่ายากก็ยากที่จะทำ บางทีเราก็คาดหวังผลในสิ่งที่เราทำมากจนเราลืมนึกถึงด้านลบที่อาจตามมาได้ทุกเมื่อ เรามักจะคิดแต่ด้านบวกก่อนเสมอ จึงเป็นเหตุให้เราต้องทุกข์เมื่อเราเจอสิ่งที่ไม่เป็นดังใจ แต่ใครที่คิดและทำอะไรอย่างมีสติรอบคอบ จะผิดพลาดน้อยกว่าเสมอ เริ่มต้นจากศูนย์ เพราะต้นทุนเราไม่เท่าใครอื่น เราจึงไปได้ช้าบ้าง แต่ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย ถ้าเราไม่เอาตัวไปเปรียบกับใครเขา ไม่คิดแข่งอะไรกับใครเขา แต่มุ่งทำในส่วนของเราเท่านี้พอ การสร้างอะไรขึ้นมาด้วยตัวเราเป็นหลัก เบียดเบียนคนอื่นให้น้อยที่สุด คือสิ่งที่น่าภูมิใจและสุขใจแล้วในชีวิต ในมุมคนรู้จักพอ